สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้วครับสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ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  เอ้ยยังยังไม่สัมภาษณ์ก่อน
อ๋อ เดี๋ยวอุ้ยตัวแข็งมาก
เวอร์
โอเค
อันนี้น้องไอแพนด้าหรือเปล่า
ไหน นี่เหรอ
เนี่ยเออที่ยืนอยู่ข้างๆใช่หรือเปล่า
นี่
ใช่น้องอายีอยู่นี่น้องอายีแพนด้าอยู่นี่
ไม่ใช่ นี่น้องนี่ใช่ครับ
เอออ่ะสำหรับวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะเต-นิว
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานกับทาง Ajinomoto นะครับผมตอนนี้ก็มีบูธต่างๆด้วยนะครับมีทำยำ
ค่ะ
ดี ไอ วาย ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปกับน้องอายีแพนด้าแล้วก็
ใช่ เป็น photo booth แล้วก็มีแบบมีให้เล่นแบบ feel โบลิ่ง
อ่าโบลิ่ง
แล้วก็ได้ตุ๊กตาน้องอายุแพนด้ากลับไปด้วยเออ
ใช่ก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำครับวันนี้ก็คือที่
ใช่ แต่ยำดี ไอ วาย เจ๋งนะแบบเพราะแต่ละคนกินยำใส่เครื่องไม่เหมือนกันรสชาติอะไร
จริง
อ่า
เงี้ย มีให้เลือกหลายแบบ
อืม
มีเครื่องนู่นเครื่องนี้ใครไม่กินอะไรก็ไม่ต้องใส่อะไรใครอยากชอบไหนก็ใส่เยอะๆ
อ่า เออ
อะไรอย่างงี้ ดี ไอวาย
อ่าสะดวกอันนี้ตู้ยำ
เลย ใช่
เครื่องไม่เหมือนกันแต่รสชาติยังไงนะ
แซบ
รสชาติดี
แซ่บเหมือนกัน
เหมือนกันนัว
เหมือนกัน ใช
แน่นอน
แซบนัวกลมกล่อมอู
่
อืม
มามิ
อย่าง <laughs> อย่างวันนี้เตรียมเก็บทุกกิจกรรมเลยไหมพวกคุณ
กิจกรรมเดี๋ยววันนี้ก็แบบเราเดี๋ยวอาจจะมีไปเดินดูมีไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็หลังๆวันนี้เดี๋ยวจะมามีทำเอ่อทำยำกันด้วยครับ
อืม
ใช่พยายามแจกแฟนๆให้แฟนๆกิน
อืมแล้ว
เพราะเชื่อว่าทุกคนต้องแบบชอบความชอบกินอะไรแซ่บๆแน่นอนดูจากทรงแล้ว
อืม แซ่บ อืม
ดูจากทรง
ส่งไปยังไง
ทรงเป็นยังไงมันบอก
ทรงปากเวลาแซวเราอ่ะเขาเขาดูแซ่บเออเขา
โอ้โห
อ๋อ
ก็เลยคิดว่า
ปากแซ่บก็เลยต้องกินอะไร
ปากแซ่บ
ต้องเดี๋ยวจะเอา
แซ่บ
อ่า
รสให้แซ่บๆเลยครับ
ๆเออ
เออ ซึ่งเราเองก็การันตีฝีมือในการทำอาหารอยู่แล้ว
ประมาณหนึ่งแต่เรามีตัวช่วยดีไงตัวนะ
ใช่ครับผมคือใส่แค่หนึ่งช้อนชาก็ดีเลย
น้องอายิใช่
อืมถ้าพูดถึงความนัวพวกคุณแบบคร่ำหวอดในวงการนี้แค่ไหนคะความนัวความแซ่บอะค่ะ
จริงๆ จริงๆอ่ะทำอาหารจริงคนละรสกันเลยเพราะว่านี่เขาจะ
ก็เลยเอาจริงเลยไม่เคยทำอาหารด้วยกันเพราะว่ากินกันคนละรสสุด
ใช
เอ่อ
อันนี้เขาก็จะแบบ
ๆต่างต้องต่างคนต่างกิน
อืม คิดว่าแฟนๆจะถูกใจของใครไหม
อะไรนะครับ
มากกว่ากันไหมคิดว่าแฟน
ไม่แต่ว่าเราทำเราคิดว่าที่ทำทำด้วยกันเราต้องหาค่ากลาง
แบบรสชาติก
อ่า
ลางๆรสชาติกลางแต่
บวกกันหารสองอันนี้ก็รสจัดเกินนี่ก็รสแบบมันกระ
แต่แน่นอนคืออร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเราใช้อายิโนโมโตะ
ใช่
โอ
นี่
เป็นรส้ชาติบวกกันหารสองในรสชาติแบบ คนธรรมดากินเพราะนี่ก็จัดเกินนี่ก็แบบอ่อนเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่ครับ
เอางั้นนี้วันนี้มาหาตรงกลางระหว่างกันเนาะ
ครับ
เออ
<laughs> ตอบไปโดน
โอเคงั้นฝากถึงงานวันนี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีถึงพรุ่งนี้เลยด้วย
ครับผมก็
ได้ครับ
เก็บตก
ฝากงานด้วยนะครับผมกับอ่าอายิโนวิลเลจนะครับผมก็ตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เราเนี่ยทำกิจกรรมนะครับผมก็หลักๆก็มีอ่าตู้ทำยำ ดี ไอ วาย นะครับผมก็ใครที่แบบอยากจะทานยำเอ่อ
มาเดินสยามอย่างเงี้ยเดินแล้วก็แบบอยากกินอะไรแซ่บๆอืม
มาเล่นกันได้ครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปแบบรับของอ่ารับของรางวัลจากน้องอายิแพนด้าด้วยครับผมก็มีอีกหลายอย่างแล้วก็ฝากดูเอ่อที่เราถ่าย
ครับ เออใช่
มีคอนเท
รายการมากันด้วย
ใช่
นต์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ชูรักชูรสนะครับ by Ajinomoto นะครับพวกเราก็ไปออก
ใช่
ไปออกรายการทำแบบพาเพื่อนซีนะครับมาทำเมนูแบบ
เมนูสุดลับของเขาอืม
ใช่ก็จะมีห้ามี
มีห้าเอ
ห้า อีพีใช่ก็แบบมีแขกรับเชิญแบบที่แบบซีซีกันหลายๆคนเลยที่ที่มาแล้วก็แต่ละคนก็จะทำเมนูที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเ
พีครับผม ใช่
อืม
ผื่อใครดูแล้วได้ความสนุกได้ได้เมนูไปแบบไป adapt เป็นของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ก็เพราะแต่เมนูก็ไม่ได้ทำยากเลยครับผมก็แค่แบบ
ใช่ใช่
มีขั้นตอนตามกันให้ทำตามได้เลยครับ
เออ
ครับผม
ฝากดูกันด้วย
อย่างตอนในรายการอ่ะมีของเมนูของคนไหนที่รู้สึกว่าทำตามยากมากเลยแกะสูตรยากมากเลยมีไหม
แกสุดยากเหรอของ
เออ
จริงๆเนี่ยว่าเรื่อง
อินปะเกตอินปะ
ไม่เรื่องทำยำเรื่องอะไรเงี้ยยากอะแบบนิวอะเพราะมันเป็นการแบบแต่ละรสมันไม่เหมือนกันอะแต่ละคนแบบ
เออ เออ
ไม่คือจริงๆอาหารแต่ว่าอาหารทุกอย่างอะแต่ละรสคือทุกคนอะจะกินรสแบบไม่เหมือนกันความเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความแบบอูมามิแหละที่มันทำให้เป็นตัวเชื่อมให้ให้รสของทุกคนมันเจอกันได้บางคนชอบแบบ
กินไม่เหมือนกัน อ่า
ติดแบบโดดไปทางนี้ทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่อันนี้มันจะเป็นรสที่กลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมก็ก็ฝาก Ajinomoto ด้วยครับผมจะได้อาหารทุกจานจะได้อร่อยกลมกล่อมครับ
เอออ่ะโอเคล่าสุดบัตรคอนเสิร์ต PEBACA
บัตรคอนเสิร์ตครับ
ครับผม
Sold Out แล้ว
โซแล้วครับ
เออ
โซเอาแล้วครับผมใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราจะทำเอ่อน้ำยำแจกครับ
ก็
ไม่ใช่
คนเราจะแซ่บมากอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ก็เป็นเนี่ยแหละครับอ่าปลายเดือนนี้เดี๋ยวเจอกันใครมีบัตรแล้วเจอกันส่วนใครที่ ไม่ยังไม่มีแล้วยังอยากซื้อก็สามารถซื้อแบบ live streaming ได้อยู่
อืม
อืมแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นแบบช่วงซ้อมแล้วก็ช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่ ช่วงไหนช่วงกำลังจะเริ่มซ้อมอ่ะ
เออช่วง
กำลังจะเริ่ม
กำลัง
ซ้อม
ซ้อม
จะเริ่มซ้อมใช่เพราะว่าแต่ละคนแบบเอาจริงหกคนมันภารกิจแบบ
ใช่ครับ
แน่นเนาะรัดตัว
ภารกิจแน่นนิดนึงใช่ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวต้องหาเวลาซ้อมที่ตรงกันมามาเจอกันได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม เอาจริงตอนที่แบบว่าตอนที่วันกดบัตรอะลุ้นกันแค่ไหนอะสำหรับพวกเราอะ
อู้วันกดบัตรก็จริงๆคือ
ผมตื่นสาย รู้แต่ว่าออฟมาตื่นมาออฟตื่นมาขายของแต่เช้าเลยแบบว่า
<laughs> คือยังไง เรา เออ
พอตื่นมาก็เหมือนแบบเขาก็เหลือไม่กี่ที่แล้วเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดไงวันเกิดนิวหรือวันเกิดออฟนะ
ได้ไหม
งานวันเกิดนิววันนั้นเป็นวันเกิดนิวใช่แล้ว
นิวเหรอ เออใช่เขากดบัตรกันวันนั้น
ใช่แล้วทีนี้เหมือนแบบ
จริงๆนึกว่า เราเราไม่ได้ลุ้นแต่ลุ้นแทนคนอื่นมากกว่าว่าแบบเขาจะแบบกดบัตรกันได้ไหมใช่
เขาจะได้กันไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับผมอืม
ตอนนี้ก็เลยโล่งใจเลย
โล่งใจแล้วครับ
ก็ก็ดีครับ
ก็รอรอเจอวันรอเจอวันจริงเลย
เออตอนนี้เคลียร์คิวสำหรับซ้อมแล้ว
ใช่ครับ ใช
เคลียร์แล้ว
่เอาเรา
ใครเคลียร์ยากสุดนะตอนนี้ดูจากคุณเตสายตาลอกแรกน่าดูนะคะตอนนี้
อ่า
ให้ให้เขาพูดเองดีกว่า
จะพอพอพอกันแหละพอพอกันแหละแต่ละคนแต่ละคนก็จะมี
<laughs> พอๆกันใช้คำว่าพอๆกัน
โอ้โหโอ้โหกัน
ภารกิจส่วนตัวไงภารกิจแบบเออเดี๋ยวไปนู่นไปนี่แต่ละคนก็จะมีงานที่แบบคนละรูปแบบอะไรอย่างงี้
ใช้คำว่าพอๆกัน อ่า ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
บางบางบางงานมันก็เป็นงานที่เขาเรียกว่า มันแบบต้องไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่าติดภารกิจติดภารกิจบางงานก็รับไว้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าเอาจริงๆแฟนๆมาหลอกถามเรื่องโชว์บ่อยไหม
ไม่ใช่เป็นแฟนครับพี่ๆนักข่าวแล้วชอบลองข่าวชอบ
พี่เอาเรื่องหลอกอ๋อกำลังจะหลอกเขาแล้วกัน
เตรียมไว้หมดแล้ว
เออ
ไอ้คุยกันหมดแล้วครับผมโชว์ก็มีรูปแบบไว้หมดแล้วครับ
ก็ ใช่ครับ
อืมจะมีหลุดสักนิดสักหน่อยไหม
ก็เป็นงานวัดอะครับ
ไม่แต่คิดว่าเป็นน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่
เอางานวัดงานวัดเรารู้แล้วไง
ไม่เน้นเน้นความแบบ joy เป็นพิเศษคือแบบหมายถึงว่า
เออ
อยากให้ทุกคนมาสนุกกันอะไรเงี้ยครับ
เออหมายถึงเพราะฉะนั้นเพลงส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพลงค่อนข้างแบบ โจ๊กพึมๆนิดนึงเออโจ๊กพึมๆหน่อย
ตัวเพิ่มพึม กระดูกกระเดี่ยวยังไหวเนาะ
อืม
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
กระดูกกระเดี่ยว
เอ่อไหวสิครับ
ก็ก็ถึงเปิดแค่วันเดียวไงครับ
<laughs> อ๋อ
อ๋อเหตุผล
จริงๆต้องเปิดสองรอบแต่ว่าเปิดรอบเดียวก่อน
อ๋ออ๋อมันมันเหตุผลทางด้านร่างกายของผู้แสดงล้วน
ครับผม
แซวเล่นแซวเล่นทุกคนฟิตอยู่ครับฟิตหมดเลยใช่โอ้เดี๋ยวนี้ออฟเขาแบบ
ๆเออ เอาอย่างนี้แบบ
ออฟเขาเข้าฟิตเนส
เขาเขาหุ่นดีฮะช่วงนี้
อืม
ผมนี่สิไม่ค่อยได้เข้าเลยช่วงนี้ทำงานหนักไปหน่อย
โอ้ยเมื่อกี้แตะตัวก็แข็งมันจะแข็งไงละ
เวอร์เวอร์แค่วิดพื้น
เหรอเวอร์ เอายังไงแสดงว่า
เออ
เออ
คอนนี้มันจะแบบนอกจากงานวัดแล้วมันจะ แต่ประชันความแซ่บกันเหรอ
ไม่แซ่บอันนี้
ไม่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 
ให้ ให้มันเป็นแซบ inside เฉยๆเออความ firm เฉยๆเพราะแบบเหมือนแบบ
อันนี้คือความฟิตของแต่ละคนความแซ่บของแต่ละคนเฉยๆครับ
อืม
การเล่นคอนเสิร์ตก็ต้องใช้นึกออกไหมความความ firm นิดนึงอะไรเงี้ย
ใช
อืม่อืม
ถึงใส่เสื้อมันก็ต้องหนามก็ต้องเห็นนิดนึงแหละ
อืมอืมอย่างคุณนิวทุกคนพูดว่าตอนออกความเห็นเนี่ยคุณนี่เห็นดีเห็นงามไปด้วยทั้งหมด
จ๋า คือนิวอ่ะ
คุณคุณยังไงคุณแบบ
คือนิวเป็นคนที่แบบไม่ไม่ชอบขาดคนอื่นแต่ว่าจะเป็นคนชอบแบบเฮ้ยไอเดียนี้เจ๋งว่ะแล้วก็เอาไอเดียนี้ไปผูกกับไอเดียนี้แบบเฮ้ยลองทำอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบอย่างแบบตอน
เออ เออ
วี ที อาร์ อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมองว่าเฮ้ยคนนึงก็มี
อ่ะ
นี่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 มาเลยว่าเฮ้ย
เออ
เอาพวกเนี้ยมารวมกันแล้วอันเนี้ยเป็นอันนี้เหมือนเหมือนความไอเดียนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งคือเอามารวมกันไหมเพราะว่าพอดีเหมือนเราอ่าสามสามสามบ้านนี้ใช่ไหมครับมีเป็นสีเขียวแดงแล้วก็ฟ้าพอดี
อ่าอ่าอ่า อ่า
red มันเป็น red green blue พอดีครับมันคือมันแบบเป็นที่มาของแบบพวกแม่สีทั้งหลายอะไรเงี้ยครับเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีมันเป็นการแบบสารตั้งต้นที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยมันแบบ
อ่า อ่าอ่า อืมอืม อ่า
มันรวมกันแล้วมันเป็นไปได้ใช่ไหม
มัด เป็นไปได้
คุณคุณก็เลยปล่อยให้เขาโซโล่ความคิดกันไปเลยแล้วคุณปล่อยเห็นดีเห็นงาม
ใช่ก็คือมาจริงๆผมเป็นคนที่แบบไอเดียไม่ค่อยแบบแปลกมากแต่ว่าเป็นการที่แบบว่ารวบรวมมาแล้วเฮ้ยอันนี้มันประกอบกับอันนี้ได้อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบฟังก์ชันนั้นมากกว่า
อ่า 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 ไม่ใช่ว่าเราไม่ทันอีกสามคนนี้ใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าคนที่พุ่งพลาดที่สุด
<laughs>
อันนี้คือใครใครบอกของคุณคุณออฟใช่ไหม
ก็คือคุณ เออวันแล้ววันนั้นคุณคิดเขาก็บอกว่าคนที่พุ่งพลาดก็คือมีคุณเต
กับ
คุณออฟแล้วก็
คริสต์มาส
คุณคริสที่เหลืออีกสามคนคือนั่งฟัง
ใช่ใช่ใช่
คือจะคนละฟังก์ชันกันอย่างกันเขาก็อย่างกันเขาจะใส่ความแบบสนุกสนาน
คอยคอยเสริมใช่ การเขาจะเชี่ยวชาญด้านเสื้อผ้าอ่าเขาจะ
เสื้อผ้า
เชี่ยวชาญด้าน costume เขาจะเป็นใช่เขาก็จะเหมือน
อ่า
อืม
แบบเออการขอเป็นคนออก
อย่าง
ความเห็นเรื่อง costume อันนี้เรื่องการนี้การยอมไม่ได้เรื่องนี้อะไรเงี้ย
อย่างฟัง ฟังก์ชันออฟก็จะเป็นเหมือนแบบว่าอันนี้อันนี้ดูไม่ได้เขาก็ตัดให้ได้เลยผมสมมติทุกคนแบบไม่กล้าตัดเขาจะเป็นคนตัดให้ก่อนเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะฟังก์ชันออฟอันนี้ก็จินตนาการเยอะครับอืม
อืม อ่า อ่าจินตนาการเยอะ
ใช่
<laughs> ยังไงมันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างหยอดใส่เข้ามาเหรอ
ไม่ก็เราก็ชอบเหมือนเราเป็นคนสายใช้ชีวิตในหัวเยอะอยู่แล้วไงเราก็จะชอบ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเสนอนู่นเสนอนี่อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว
มีไอเดียขึ้นมาเยอะ
เราก็จะแบบอ่านี่เอาไม่เอานี่ก็จะช่วยคือต่างคนมันก็จะต่างช่วยแบบเสริมในในหน้าที่ของตัวเองไปอะไรเงี้ย
อืม
โดนตัดไปเยอะไหมคะจินตนาการในหัวเรา
โดนโดนตัดจินตนาการ
แต่เขาเลือกเขาเลือกมาแล้วระดับหนึ่งในหัว
ไม่แต่แต่แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเสนอไม่เท่าครั้งอื่นเพราะจะรู้สึกว่าพอมันมีหลายคู่อะเราก็จะรู้สึกว่า
อ๋อ
อ่าเกรงใจนิดนึง
อืมคือถ้าสมมติเป็นเออเป็นเกรงใจถ้าถ้าเป็นแนวคู่เราเลยเราก็จะเต็มที่ไงแต่ถ้าสมมติแบบพอมีหลายคู่อะมันไม่ใช่ทุกคู่ที่จะทำในแบบที่เราอยากทำอะไรเงี้ยเราก็จะ
พื้นที่ตรงกลาง อืมอืม ใช่
ครั้งนี้เตรู้สึกว่าเตเลยก็เลยแบบ drop ตัวเองไม่ได้ไม่ได้เสนออะไรประหลาดมากหรือยากมากอะไรเงี้ย
อ่า
ใช้
เออ
อย่าง
คำว่าประหลาดเลยเหรอ
<laughs> อย่างเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณให้น้องกันดูแล costume
ครับ
อยากเห็นนะคุณในแบบใน way การแต่งตัวแบบน้องกันอะไรอย่าง
ก็แมดแม็กอะครับแมดแม็ก
อุ้ย
ไม่ไม่ <laughs> มันยังไง
ฟูริโอซ่าอะไรเงี้ยแบบอยู่กลางทะเลทราย
เออ เออเอาอยู่ไหมเราว่าเราเอาอยู่ไหม
เอาอยู่เอาอยู่ก็เนี่ยครับถึงต้องฟิตหุ่นไง
เออ เออ
ทำฟิตไม้แขวนหน่อยเพราะถ้าไม้แขวนมันมันล่ำอะมันใส่อะไรมันก็น่าจะน่าจะดี
<laughs> คุณเองก็เคยเล่นนะ
อ่า
อ่ะก็เตรียมเนาะเดี๋ยวแบบแฟนๆได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
ได้
อืมอืมอัปเดตงานแสดงกันนิดนึงปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้งานแสดงอะครับของของนิวก็ตอนนี้มี on เอ่อ on air อยู่ครับเป็น Club Friday ครับเมื่อวานก็เพิ่งมีครับผมก็แต่ว่ามีแค่สี่
อ่ะ ไปดี
อี พี ครับก็อยู่อีกสองสัปดาห์ครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
เล่นกับพี่โฟสกลรัตน์
อ่า
ก็แล้วก็ถ่ายด้วยกันยังไม่รู้เปิดกล้องเมื่อไหร่คือเรื่องหมาเห่าเครื่องบินครับ A Dog and a Plane
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวรอรอรอ Scarlet Heart ก่อนเนาะ
ตอนนี้ไม่ไม่รู้เลย
เออเออ
ใช่ Scarlet Heart ก็ยังไม่
สกา
โห
เปิดกล้องครับ
คุณถ้าคุณรอ Scarlet Heart คุณจะรอหมาเขาก็มีอีกนานมาก
ใช่
น่าจะอีกสองปีครับ
สองปีดู
เพราะหมาเห่าเครื่องบินอาจจะเป็นเดี๋ยวเราต้องปรับบทเป็นซี่วัยกลางคน
เออ
เออ
กู้ภัยวัยกลางคน
ตอนนั้นอาจอาจจะโอเคอยู่
ยังไม่รู้แต่อาจจะไม่แน่อาจจะเปิดก่อนก็ได้ใครจะไปรู้เออต้องรอก่อน
ใช่ใช่ก็สจวตก็กลายเป็นหมอกายภาพไป
อ่าก็แสดงว่า
ใช่ครับ
ไอ้สจวตก็เป็น
ตอนนี้
purser ครับก็เปลี่ยนปรับบทนิดหน่อยเพราะว่าเลื่อนขั้นแล้วอายุมากขึ้นแล้วเป็น purser
อ่า ไม่ไม่ไหวเออ
ทำงานมานานแล้ว
แล้ว อืม
โอ้แต่ว่าเห็นบอกว่า Scarlet Heart ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะอยู่หรือเปล่า สายตาว่างเปล่าเนาะ
เอางี้แต่ว่าอันนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงอยู่ใน
ผมไม่มีไอเดีย
อ่า
ช่วงที่ทีมงานพัฒนาบทกับทีมทีมหลังบ้านอะทำงานกันหนักอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นพระยังไม่ถึงคิวของ part นักแสดงที่จะลงไปหนักอะไรเงี้ย
แต่เขามีไปเวิร์กช็อปมาเยอะมากแล้ว
เราเราก็ไม่ได้เอ่อยังยังไม่ได้เวิร์กช็อปเกี่ยวกับบทแต่เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ
เออเรารู้เรื่องเขาเยอะนะ
skill skill
skill ความเป็นองค์ชายบางอย่างเช่นขี่มงขี่ม้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องบทเงี้ยเรายังไม่เห็นแต่ว่าเชื่อว่าทีมพัฒนาบทเนี่ยเขากำลังตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่เขาต้องแบบเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใกล้เปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
นะ
ก็เดี๋ยวพอบทมาเมื่อไหร่พวกเราก็น่าจะต้องไปเวิร์กช็อปกันเลย
โอเคเราอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ครับ
ช่วงนี้ตึกคุณลือเรื่องเรื่องสายมูเรื่องโชคลาภกันสุดๆ
อ๋
อุ้ยจริงเหรอ
จากบทสวด
อ
จริงเหรอ
อิมินาสแกนานิ
ใช่ใช่ใช่
คุณคุณ
อ๋อ
เพราะว่า
คุณเออ
สกายให้โชคไปแล้ว
เออ
ใช่สิบสิบ
อืม
พูดได้ปะเนี่ยเขาพูดเขารู้กันหมดเลยปะ
แปดล้าน ได้เขารู้กันหมดแล้ว
เขารู้กันหมดประเทศแล้วเนอะเออสิบแปด
ใช่แล้วแล้วแล้วก็คือเขาไปถามสกายไงว่าหวยงวดนี้ออกอะไรสกายเลยบอกรวยเห็นไหมรวยก็ออกมาเลยรวย
เออเออ เออ รวย อ๋อ
รวย
แต่ถือว่าเป็นการที่คนถูกหวยที่ใกล้ตัวที่สุดที่เตเคยเจอ
จริงก็ใกล้สุดๆใช่ถึงจะแบบถึงจะแบบหุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมอืม
<laughs> แบบ
คือปกติเตไม่เคยเชื่อคือเหมือนเชื่อในที่เหมือนว่าเตเป็นคนไม่ค่อยเล่นเพราะเตรู้สึกว่าตัวเองไม่มีไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดวงดีก็เลยไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้
อ่า
คือแม้แต่เว็บแรกอะเนี่ยยังรู้สึกเลยว่าเอ๊ะเห็นเขาซื้อผ่านแอปนี่หรือว่าแอปนั้นมาจ้างอีกทีนึงว่า
เลย เออ
อ่า
<laughs> เออคิดมากคิดมากเออแต่ก็
เออเออเออ เออ
อ่ะสำหรับงวดนี้สักหนึ่ง
หลังจากนี้เราจับจ้องเลยไหม
เราแบบเอาเลยเราเราเปิด
จับจ้องทุกเลข
ถ้า
สำนัก
ที่ออกมา
มีสักหนึ่งก็ขอเก็บให้ตัวเองดีกว่า
มาเลย
<laughs> อะไรเดี๋ยวอะไรอ่ะอ่า
ไม่แบ่งปันเลยเหรอหรือยังไง
ผมว่าผมว่าสองสี่ห้าสอง
โอ้
โอ้ย
เพราะว่าเป็นเลขนี่อายิโนโมโตะตั้งแต่ปีสองสี่ห้าสอง
อ๋ออุ๊ยสุดสุด
อ่ะ
อันนี้ไงอายิโนโมโตะ
ไม่ได้ตั้งเวลาอีก
<laughs>
สามสี่สี่อ่ะ
อ่าอุ้ยเลขเบิ้ลน่ะ
ไอ้ยสามสาม สามสี่ห้ามาสามสี่ห้าพอดีอ่ะ
อ่
อ่า
สามสี่ห้า
าของผมสองสี่สองสี่ห้าสอง
อ่ะโอเค
เคเลยเคเลยโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ